ก๊อกก๊อกก๊อกหลบไปไหนมา แอบหายหน้าไป หากเธอนี้ไกล ห่วงใยเหลือเกิน กลัวมันห่างหาย กลับมาพบกัน กลับมาพบกัน คอยวันพบเจอ คอยวันพบเจอ คิดถึงนะเออ หากเธอนี้ไป ปวดใจเหลือเกิน หายไปไหนมา ประชาธิปไตยแวบมาวูบไป หรือใครช่วงชิง จากกันหลายปี ลี้ภัยพึ่งพิงรักเธอจริงๆ ขอทวงคืนมา ออกมาเลือกกัน ออกมาเลือกกัน อย่าให้ฝันมันฝ่อ อย่าให้ฝันมัน เจ็บและช้ำพอ ต่อลมหายใจ ลุกไฟไฟฝัน จับมือร่วมใจ บอกไปและชวนต่อ อย่ามัวรั้งรอก็เป็นเส้นทางสร้างประเทศเรา ห่างเหินหายใครกับวงดนตรี อยู่ดีดีก็หายหน้าหายตา ก๊อกก๊อกก๊อกกลับมาอีกคราได้เวลา เลือกตั้งครั้งใหม่ ส่งโซโซกลับมาขึ้นเวที ไม่รอรีเปิดประตูหัวใจ ก๊อกก๊อกก๊อกประชาธิปไตยอยู่ไม่ไกล เกินจะไขว่คว้า หายไปไหนมา ประชาธิปไตยแวบมาวูบไปหรือใครช่วงชิงจากกันหลายปี ลี้ภัยพึ่งพิงรักเธอจริงๆ ขอทวงคืนมา ส่งโซโซกลับมาขึ้นเวที ไม่รอรีเปิดประตูหัวใจ ก๊อกก๊อกก๊อกประชาธิปไตยอยู่ไม่ไกล เกินจะไขว่คว้า ก๊อก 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 เปิดประตู เปิดออกดู ว่าใครมา อยู่ไม่ไกล แล้วนี่นา ออกออกมาเลือกตั้งครั้งใหม่ ก๊อก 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 เปิดประตู เปิดออกดู ว่าใครมา อยู่ไม่ไกล แล้วนี่นา ออกออกมาเลือกตั้งครั้งใหม่ ก๊อก ก๊อก ก๊อก
คนบอกว่าเลือกตั้งไปก็ไม่มีความหมายอะไรเงี้ยถ้าผมเชื่ออย่างนั้นผมก็ผมก็ไม่แต่งหรอกไอ้ไอ้ไม่ไกลเกินคว้าเนี่ยสำหรับคนที่มีความหวังมันไม่ไกลแต่ตอนนี้หายใจไม่ออกเอาฝุ่นละอองออกไปก่อนกลับมาพบกัน คอยวันพบเจอ คิดถึงนะเออ หากเธอหนีไกล ปวดใจเหลือเกินแต่งเพราะมันมีความร่าเริงในใจอะว่าแบบเออจะได้เลือกตั้งแล้วเวลาเราเห็นคนรอวงสาวๆอะมีความรู้สึกเหมือนกันว่า สังคมคงไม่ได้รอแต่นักร้องหรอกรออะไรบางอย่างด้วยเนี่ยเพลงนี้ไม่ใช่เพลงแรกที่เราทำทางการเมืองตอนพฤษภาธมิฬก็แต่งไว้เพลงหนึ่งเพียงแต่ว่าครั้งนี้มีอารมณ์ของการรณรงค์ที่ผ่านมาเนี่ยมันเป็นแค่การระบายแต่เดิมเนี่ยเขาประกาศว่าเลือกตั้งวันที่ยี่สิบสี่เพลงนี้ไม่ได้เป็นเพลงที่แต่งออกมาเพราะเขาเลื่อนเลือกตั้งแต่งออกมาตอนที่เขาบอกว่าจะมีเลือกตั้งอารมณ์มันก็เลยแบบ สดใสร่าเริงสวนกระแสนิดหน่อยแต่ผมคิดว่า คนฟังเข้าใจได้ร้องเนี่ยต้องเป็นคนแบบเลือกตั้งครั้งแรกอยากก๊อกก๊อกก๊อกให้เขาแบบหันมาดูระบบการเมืองการเลือกตั้งอย่างถูกต้องวันที่ได้ผมได้บัตรประชาชนรู้สึกว่าเป็นหนุ่มแล้วเว้ยไม่ใช่แค่ใส่กางเกงขายาวแล้วก็เดินจุ้ยไปจุ้ยมาการที่เขาได้สิทธิ์เนี่ยมันเป็นสัญลักษณ์ของการมีวุฒิภาวะ และความรับผิดชอบต่อสังคมสิ่งที่คุณ จะเลือกจะกระทำ มันมีผลต่อสังคมด้วย ถ้ากังวลไหมก็กังวลแหละครับรู้ว่าแบบ คนก็ อยากจะผลักให้ไปอยู่ในซีกตรงข้ามเราไม่ได้ถูกเพาะบ่มให้ ให้รับฟังความคิดเสนอความคิดให้สร้างวัฒนธรรมของ ความขัดแย้งเป็นคนรักความสามัคคีจนเกินไป จริงจังที่สุดก็คือว่าเราไม่ได้อยู่ในพื้นที่ปลอดภัยที่จะให้คุณแสดงทัศนะได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าถึงเวลาที่มันต้องทำแล้วเนี่ยบวกลบคูณหารแล้วมันน่าทำก็ทำรักเธอจริงๆ